สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot ฮะแน่นอนครับผม คลิปนี้ฮะบอกได้เลยว่าเราจะมาลุ้นกันแล้วครับผม เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีครับ ส่งเหรียญมาให้ครับผมนะ ไม่บอกก็ทุกคนก็คงต้องรู้แหละนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยหลายๆช่องเนี่ยหลายๆครีเอเตอร์เนี่ยเขาก็เปิดกันไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับ คลิปนี้ฮะ ผมก็จะมาเปิดบ้างเหมือนกันนะทุกคน เพื่อ ให้ทุกคนเนี่ย ปฏิเสธไปก่อนครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบครับว่าถ้าเราเปิดกล่องอีเวนต์เนี่ยกล่องสุ่มนะครับ กล่องส่งมอบพิเศษเนี่ย เปิดแล้วมันจะเป็นยังไงแนวทางลักษณะไหนนะครับ แล้วมาเปิดกันแบบขำๆนะ บอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ผมมีเหรียญทั้งหมดนะครับ ผมต้องบอกก่อนแล้วว่าตอนนี้ผมมีเหรียญทั้งหมดนะครับ เหรียญกล่องละ100เนี่ยมี 12,000 นะครับ เหรียญกล่องละ150เนี่ยมี 9,100 นะครับ เหรียญกล่องละ200เนี่ยมี 5,000 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเปิดหมดเนี่ยมันก็จะลำบากนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปิดทีละกล่องแล้วกันนะ ผมจะทำเป็น EP ฮะ ครั้งนี้ผมจะทำเป็นการเปิดกล่องสุ่ม EP 1 ฮะ กล่องละ100นะครับ 12,300 เหรียญนะ เรามาดูกันที่ว่า ถ้าเปิดกันแบบนี้ มันจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ ทีละ10กล่องบ้าง ทีละกล่องบ้างนะครับ ทยอยทยอยไปนะ เพราะว่ามันมีเศษอยู่นะทุกคน เราก็ไม่ต้องซีเรียสใช่ไหมครับแน่ เพราะไหนๆก็ มีผู้ใหญ่ใจดีให้มาอยู่แล้วนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยนะ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ คุยกันนิดหน่อยนะครับ ว่าเอ๊ะเปิดแล้วเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกล่องละ100กันครับ ที่เราจะเปิดกันวันนี้ครับ นะครับ ก็มีเจ้านะครับ เคปลี่ที่เป็นตัว limited นะครับ แล้วก็มีปืนนะครับ เจ้าลัดดอ limited นะครับ ปืนโค้งนั่นเองนะทุกคน สำหรับกล่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าผมก็มีครบอยู่แล้วครับ แต่ถ้าได้ก็อยากจะได้เป็นเหรียญนี่ครับ เหรียญพวกนี้เพิ่มมากกว่านะครับ เหรียญกับทองเนาะ นะครับ เหรียญกับทอง บอกตรงนะครับ ผมอยากได้เหรียญกับทองมากกว่านะครับ ส่วนพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากได้แล้วครับ เอามาก็อัพเหนื่อยไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ ว่าผมจะได้สิ่งที่ต้องการมากน้อยขนาดไหน มีเหรียญอยู่ 2,300 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด สัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล่องละ100สักหน่อยนึงก่อนเนาะ นะครับ จัดไปครับ นี่สัก3กล่องก่อนครับ เพราะมันมีเศษอยู่นะ เรียกน้ำจิ้ม ชิ้นส่วนมาครับ อยากได้ทองนะทุกคน บอกได้เลยว่าอยากได้ทองครับ ปั๊บ ได้ทองมาแล้ว โอ้โห ดูเหมือนดวงกำลังจะมาทุกคน อยากได้อะไรขอได้สิ่งนั้นครับ ได้ทองมา300 เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปฮะ เปิดรัวๆเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา อ้าว มีทองอยู่ตรงกลางทุกคน ขอทอง ขอทอง ย้ำไว้เลยว่าขอทอง เฟลเลยทุกคน ไม่ได้ทองครับ แต่ได้สมุดท่ามาครับ ตามนั้นครับ เก็บไว้ขายฮะ กล่องละ100ผ่านไปครับทุกคน นะ กล่องละ100ผ่านไป อ้าว ยังมีทองครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆ ทองอยู่ฝั่งขวาครับ ถ้ากดขวาจะได้ทองไหมอะ กดตรงกลางเลยครับ ปรับอดอีกแล้วครับ ลาดดอ500ครับ ทองอยู่ที่เดิมอ่ะทุกคน โอ้โห ได้ครั้งแรกครั้งเดียวจริงๆฮะ นะครับ ตอนนี้เราเปิดแบบเรียกน้ำจิ้มไปแล้วครับ 3 กล่องนะ ก็เรียกได้ว่าก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง คราวนี้เปิดกล่องละ 1,000 ครับ แบบนี้เลยนะ เริ่มต้นเนี่ย ผมจะให้เขา สุ่มเอาก่อนนะ ให้สุ่มเลย ให้สุ่มเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาสุ่มเลยนะ สัก2เที่ยว 3เที่ยว เปิดอัตโนมัติครับ ควับ เรามาดูกันว่าได้อะไร นี่ครับ สิ่งที่ผมต้องการได้ทอง 300 นะ เซลล์พลังงาน 1,500 ทอง300 โอ้ ได้แล้วครับนี่ เคปลี่ครับ ตัว limited นะ แต่บอกเลยว่าไม่อัพนะครับ เฮ้ย เคปลี่ limited นะครับ ไม่อัพนะครับ ย้ำอีกทีว่าไม่อัพ นี่ครับ โอ้โห แล้วก็ชิ้นส่วน รัวๆฮะ ไม่อัพแน่นอนครับ แต่เอาไว้ดูครับ เอาไว้ดูเล่นครับ มันสวยดีนะ โอเคฮะ แหม ปืนหมาจิ้งจอกผมยังไม่ได้นะทุกคน นะครับ กล่องแรกเปิด 1,000 เนี่ย เปิดอัตโนมัติไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปครับ กล่องละ 1,000 อีกเหมือนเดิมฮะ บอกได้เลยว่าเปิดกันอย่างมันๆครับ อุ๊ย ไม่ได้แตกต่างเลยนะทุกคน ก็ยังไม่มีปืน limited ที่เป็นปืนโค้งเพิ่มขึ้นมาเลยนะ เปิดอัตโนมัตินะครับ เรียบร้อยฮะ ได้ทองมาแค่300นะทุกคน เซลล์พลังงาน 1,500 ครับ ได้อีก 1,500 เซลล์พลังงานครับ นอกนั้นเป็นชิ้นส่วนปืนทั้งหมดเลย และได้น้อยด้วยนะทุกคน นะครับ ได้500บ้าง ได้ 1,000 รู้สึกว่าจะเริ่มเค็มนิดๆครับ ไปต่อกันเลยฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดอัตโนมัติไปสักครึ่งทางนะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมให้เขาเปิดอัตโนมัติเลยแล้วกัน เขาเรียกว่าตามใจผู้ใหญ่ดีกว่า เขาเรียกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับ จัดไป ต่อเนื่องไปเลยฮะ อีก 10,000 ครับ อุ๊ย เห็นแวบๆ limited ครับ จะได้หรือเปล่าทุกคน มันลุ้นอยู่ที่ว่าจะได้หรือไม่นะ เปิดเลยฮะ อัตโนมัติ ได้ทอง 300 ครับ ชิ้นส่วน 1 2 3 4 ฮะ เป็นชิ้นส่วนปืน และได้โมดูลมาครับ แล้วก็ชิ้นส่วนครับ ได้เซลล์พลังงาน โอ้โห ตัว limited ไม่ได้ครับ นะ ถ้าได้มันก็จะขายให้รู้เรื่องไปเลยนะครับ แต่ดีกว่าตะกี้นิดนึงครับ โซนชิ้นส่วนเป็นแบบ 5,000 ด้วยนะ 1,000 ด้วยครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็โอเคแหละครับผม ไปต่อเลยฮะ ล่วงเลยมา 6 นาทีแล้ว ยังไม่ไปไหนกันเลยครับ เปิดรัวๆเลยดีกว่า อุ๊ย เมื่อกี้เห็นเหรียญแวบๆครับ ดูไม่ทันเลยทุกคน เปิดเลยดีกว่า เปิดเลยครับ ลุ้นครับ เมื่อกี้เห็นเหรียญ คนขับครับ ปืนรัวๆ เซลล์พลังงาน เหรียญมีไหม เหรียญไม่มีฮะ ไม่ลุ้นเลยจังหวะนี้ครับ ไม่สนใจแล้วนะครับ อยากได้เหรียญครับ เปิดอีก 1,000 ครับ จัดไปดีครับ เป็นยังไง อุ๊ย เห็นมีอะไรแวบๆครับ แวบๆเหมือนเป็นตัวเต็มๆ แต่ดูไม่ทันครับ มันเยอะเกินนะ อ่ะ รูดๆหน่อยครับ รูดๆหน่อย รูดๆหน่อย เอาเคล็ด ปั๊บ เปิดครับ เที่ยวนี้ได้มาแล้วครับ นี่ เป็นปืน limited ครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเจ้าเคปรี่ปืนโค้งก็ถือว่ายังดีฮะ นี่ครับ นี่เป็นปืน limited ครับ ขนาดหนักนะ โอเคเลยนะครับ ต่อไปอ่ะ ผมขออยากได้ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางหรือเปล่า ขนาดกลางอีกสักตัวหนึ่ง ขนาดกลางและขนาดเล็กนะ ที่ติดเจ้าฮาปี้นะ ขอเลยครับ กล่องส่งมอบพิเศษก็ยังได้คนขับอีกอะฮะ นะครับ ใจร้าวเลยครับผม ใจมันร้าวครับ เปิดต่อเลยฮะ เหลืออีก7ก็อีก 7,000 ครับ อุ๊ย เห็นมีโมดูลครับ อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจนะทุกคน มีแต่ชิ้นส่วนปืน เห็นมีโมดูลแวบๆ อันนี้มันเค็มสุดๆเลยนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าเค็มครับ นี่ครับ ดูเอาเองฮะ นะ ชิ้นส่วนแบบนี้ครับ ไม่สนครับ ไปต่อเลยครับ ลุ้นต่อไปดีกว่าครับ แบบนี้เลย เอามีเหรียญโผล่มาครับ แล้วมีปืน โอ้โห มีปืนเป็นชิ้นเป็นอันทุกคน แล้วก็เซลล์พลังงาน มองดูเนี่ยนะครับ ไม่ค่อย เนี่ยครับ ได้ทองครับ ได้แล้ว ลาดดอครับผม นี่แหละครับที่ผมอยากได้มากๆครับ อันนี้ได้แล้วครับ ลาดดอฮะ นี่ครับ ผมมีแล้ว1กระบอกครับ ตอนนี้มารวมกันเลยมี2กระบอกนะทุกคน แล้วก็ปืนขนาดใหญ่ ก็เท่ากับว่าเจ้าฮาปี้ผมจะได้ครบชุดสักทีทุกคน โอ้โห ชื่นใจ ชื่นใจครับผม จะเก็บไว้ดูเล่นครับ ไม่ได้คิดว่าจะอัพแต่อย่างใดนะ แล้วก็ได้ทองมา300นะทุกคน แล้วก็ได้ทอง300 2ครั้ง เป็น600 ขอบคุณครับ รู้สึกดีมากๆเลย ไปต่อฮะ ตอนนี้ก็ปาไปเหลืออีก 5,000 นะทุกคน ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ ไม่ลีลาอะไรทั้งนั้นครับ เปิดรัวๆ อ้าว เห็นมี limited มีเหรียญด้วยครับ แหมใจชื้นขึ้นมาเลยครับใจชื้นขึ้นมาเลยฮะตอนนี้มีเหรียญมี limited อะฮึอะฮึ อะฮึอะฮึ นี่มันอีหยังนอ เซลล์พลังงานครับชิ้นส่วนปืนรัวๆมีไหม ไม่มีเลยครับทุกคน ไม่มีอะไรที่เป็น limited โผล่ขึ้นมาให้ผมเห็นครับมีแต่ชิ้นส่วนเลยนะครับ เดิมๆครับ ก็เรียบร้อยฮะได้นี่ครับสมุทท่าครับเป็นปืนขนาดใหญ่อีก1กระบอกครับผมเป็น2กระบอกแล้วแหมลิ้นรัวอะไรกระบอก นะครับ โอเคครับผมแต่มันใช้แค่กระบอกเดียวไม่ใช่หรอ โอเคครับ นะครับก็มีประมาณนี้ฮะเหลืออีก4กล่องครับผม4กล่องกล่องละ 1,000 รวมๆแล้วก็ ผมถือว่าเค็มนะ ผมถือว่าเค็มนะถึงจะได้ของที่อยากได้ก็จริงอะแต่มันก็เค็ม อ่ะเห็นนี่แล้วครับฮะ limited มาครับ เป็นตัว limited มาอยู่ 2-3 ป้ายนะแล้วก็มีปืนด้วยนะครับดูซิว่าผมจะได้อะไรปั๊บ อ่ะ นี่ครับได้มาแล้วทุกคน ตัว limited กาโมล่าครับ กาโมล่าผมเพิ่งมีกระบอกเดียวนะทุกคนนะตัวนี้ครับ ผมเพิ่งมีกระบอกเดียวรวมกันก็จะเป็น2กระบอกครับ เก็บอีกนานครับกว่าจะครบชุดนะ อีกนานครับแล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมครับโมดูลแล้วก็ชิ้นส่วน ไม่อยากจะพูดเลยเสียงเปลี่ยนแล้วครับผม ถือซะว่า ผู้ใหญ่ใจดีครับเขาให้มายังไงเราก็รับไปแบบนั้นแล้วกันเนาะอย่าไปอะไรเครียดครับ อ่ะโอเคครับเราเปิดต่อกันเลยฮะ ขอปังๆหน่อยเถอะขอเหรียญไปสุ่มกองอื่นบ้าง ไม่ขึ้นเลยนะทุกคน นี่นะครับผมหมดเป็นหมื่นเลยนะเปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับ มันไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยได้ทองได้ชิ้นส่วน ได้ทองแล้วก็ได้ชิ้นส่วนได้ทองแล้วก็ได้ชิ้นส่วนแถมชิ้นส่วนเป็นปืนขนาดเล็กเกือบทั้งหมดเลยนะทุกคนมา เหลืออีก2กล่องสุดท้ายครับเราจะได้มาสรุปกันว่าเป็นยังไงลุยต่อเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็มารับชมนะครับ ทั้งเป็นFC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับตอนนี้ผมเองก็พยายามเร่งทำคลิปครับอ่ะ ได้ limited ได้ limited ได้ limited นี่ limited ก็เป็น3กระบอกแล้วสวยสวยเลย สมุดท่าครับผม น้ำตาจะไหล นี่ฮะได้ปืนนี่1กระบอกครับ สมุดท่าเหมือนกันครับแต่เป็นสมุดท่ากระบอกแบบธรรมดา นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอีกมากมาย เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กล่องสุดท้ายจ้า ไปลุยกันเลยฮะกล่องสุดท้ายครับปั๊บ ดูซิว่าจะมีอะไรโผล่มาให้หลังเห็นไหม เป็นกำลังใจนิดนึง โอ้โห ชิ้นส่วนปืนทองแล้วก็เซลล์พลังงานครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้ผมขอเปิดครับ ผมขอเปิดนะ ขอเปิดแล้วก็จะได้ทิ้งท้ายกันไปเลยครับ ขอเปิดแบบกล่องแรกครับวับชิ้นส่วนนะฮะ2ครับ ชิ้นส่วนนี้ครับ3ฮะ ชิ้นส่วนนี้ครับ4ครับ โอ้ชิ้นส่วนอีกแล้วครับทุกคน เปิดต่อเลย ชิ้นส่วนขอข้าม ความเซลล์พลังงาน ดีใจได้อันเดียว เปิดข้ามนะครับ ชิ้นส่วนนะฮะ เปิดอีกครับ ชิ้นส่วนอีกแล้ว ขอที่ติดกัน ทองครับ โอ้โห อันนี้แหละที่ผมอยากได้ ข้ามครับ ชิ้นส่วนอีกแล้ว หมดแล้วครับผม โอ้โห ทุกคน บอกได้เลยว่าเปิดเองเนี่ย มันก็จะเหมือนก็มันก็เหมือนเกลือยังไงพี่กลนะ แต่ก็ได้ทองอยู่นะ ก็ตามนั้นแหละครับผมนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินแล้วก็สนุกไปกับการเปิดกล่องของผมนะ ตอนนี้ก็เหลือ0เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนิดหน่อยครับ ว่าผมเนี่ยได้อะไรมาบ้างที่เป็นชิ้นส่วนและรวมเป็นชิ้นเป็นอันได้ไหมนะครับ กดตรงนี้เลย ตรงชิ้นส่วนครับ เฮ้ย มีขึ้นมาอยู่4ครับผม นี่ขึ้นมาอยู่4เลยทุกคน หุ่นเนี่ยไม่มี ได้รับครับ เจ้าเครปลี่ครับ1ตัว โดนแน่ฮะ โดนขายแยกชิ้นส่วนแน่นอนครับ เครปลี่ได้มาแล้ว1เราไปดูอาวุธกันบ้างครับ อาวุธเนี่ยได้รับมาถึง3ครับ ก็เป็นเจ้าลัดดอ กาโมล่า แล้วก็สมุทท่านะครับ ก็ อุ้ย ลัดดอนี่ได้ถึง2กระบอกเลยนะทุกคน ซื้อครับ รับไปเลย แบบนี้ฮะ ตกลง แล้วก็รับอีกทีนึงครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็รู้สึกแหมรู้สึกคุ้มขึ้นมาเลยทีเดียวครับ รับตัวนี้อีก1ตัวครับผม ทำเสียงเล็กเสียงน้อยทุกคนก็อย่าได้หมั่นไส้ผมเลยนะ ก็กระดีกระดานิดนึงนะ ของมันได้ครับ นะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินในการเปิดกล่องนะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็รับของเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์มาได้เลยนะ รู้สึกอย่างไร สนุกสนานแค่ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับการเปิดกล่อง EP ที่2นะ ครั้งนี้เป็น EP 1 ครั้งที่2เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องตรงไหนดีเอ่ย ตรงกลางดีกว่านะ ตรงกลางตรงกลาง นะ ตรงกลางครับ ไว้เจอกันนะสำหรับการเปิดกล่อง EP 2 กล่อง 150 ในครั้งต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับผม